ภพแม้ชั่วขณะดีดนิ้วมือก็ยังน่ารังเกียจ ภิกขุทั้งหลาย คูถแม้นิดเดียวก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด ภิกขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ ภิกขุทั้งหลาย มูดแม้นิดเดียวก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด ภิกขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ ภิกขุทั้งหลายน้ำลายแม้นิดเดียวก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด ภิกขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกันแม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ ภิกขุทั้งหลายหนองแม้นิดเดียวก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด ภิกขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ ภิกขุทั้งหลายโลหิตแม้นิดเดียวก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด ภิกขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้